โอเคค่ะทุกคนมาค่ะมาค่ะมากันต่อนะคะคุณนะเป็นอย่างไรเจ้ากลัวหรือไม่กลัวหรือไม่ต้องจัดการแล้วก็มีอีหัวโล้นอีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าเย็นนั้น จะร้ายแรงแค่ไหนนะแต่คิดว่าก็น่าจะกระอักกระอ่วนอยู่พอสมควรเพราะว่าเยหัวโล้นที่นางเปิดไว้นิดหนึ่งอะดูทรงน่าจะระดับพอๆกับเยหัวหน้าสองคนคิดว่าน่าจะอยู่ระดับนั้นเลยแบบเนี้ยเขายังไม่ได้เปิดตัวนะเขาเปิดแค่เงาๆโอเคไหมแต่คิดว่าน่าจะอยู่ในระดับเดียวกันคิดว่าเยเจก็น่าจะเจ็บหนักไหม เยเจเด็กก็น่าจะเจ็บหนักอยู่นะทุกคนอ่ะเราไปดูกันต่อค่ะกับดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ EP ที่ 44 ค่ะ
ดินแดนไข่มุกอัศจรรย์
เอ้ย
ตอนที่ 44
Yes มาค่ะเจ้ากลัวหรือไม่ จัดการมัน อย่าให้รอด อย่าให้รอดกลับไปแดนมารเลยสักตัวหนึ่ง
เอ้ย
ข้าขอถามพวกเจ้ากลัวหรือไม่
เอาเลย
หงเปา นางมีชีวิตอยู่จริงด้วยแต่ทำไมนางถึงกลายเป็นเด็กล่ะ
นางมีชีวิต นางจุติมาใหม่
เป็นไปได้ยังไงกัน สารไฟแห่งเทพกลับไม่ตายและเกิดใหม่
ทะลวงการแบ่งแยกอาณาเขตได้ สัตว์ยังทำหมัวห้าวบาดเจ็บได้นางคงไม่เพียงแต่เกิดใหม่เท่านั้นแต่ตบะก็ไม่ลดลงอีกด้วย
เวล12แล้วมั้ง
หรือเป็นเพราะว่า ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
นางมาจากเผ่าปีศาจแต่กลับสละชีวิตเพื่อช่วยมนุษย์สองคนนี้ต้องเป็นเพราะไข่มุกอัศจรรย์แน่ๆ ไข่มุกอัศจรรย์วิเศษถึงเพียงนี้เลยสินะ
ฉลาดนะอีหอย
ไม่ได้แล้วจะยืดเยื้อต่อไปอีกไม่ได้ เรารีบชิงไข่มุกอัศจรรย์มาให้ได้ซะแล้ว
ชิงไปหล่อนก็เอาไปใช้ไม่ได้เพราะพวกหล่อนโง่ค่ะหล่อนไม่มีวิธีควบคุมไข่มุกอัศจรรย์ได้ซ้ำค่ะอีพวกเผ่ามาร
เพื่อการใหญ่ของเผ่ามารโจมตี
เหมือนจะฉลาดแต่โง่เผ่ามารนึกออกไหม นางใช้เป็นหรอคุณนามันต้องใช้สองคนค่ะ
สาวน้อยคนนี้คือ
คือแฟนเก่าของเขาทั้งสองคนแต่ตอนนี้เป็นไปไม่ได้แล้ว
น่าจะเป็นกองเสริมของเราตอนนี้ ถึงเวลาสู้สุดชีวิตแล้ว เราชาวเมืองอาณาจักรเสรี วันนี้ถึงช่วงเวลา
ฮะ
ความเป็นตายของเมืองสายฟ้าและอาณาจักรฟ้าครามแล้ว
เอาเลย เอา
ฟังคำสั่งของข้า หยิบอาวุธขึ้นมา ใช้พลังแห่งธาตุทั้งหมด สู้ตายสู้ตายสู้ตาย
ขนลุกแล้วขนลุกแล้ว Character ตัวละครนี้เหมือนไอ้นั่นเนาะ
มีหงเป่าอยู่
เหมือน character ของดิสนีย์อะเนาะ
แล้วก็ทุ่มสุดตัวได้แล้ว
เธอรวมร่างกันอีกดิรวมร่างกันอีกไม่ได้ใช้เยอะไม่ได้พลังหมด จบ เอายังไม่จบ เออแทงเอายัง
เสียสละกายนี้ความตายโรยรา
เราก็คือกลายเป็นโลลิกันหมดแล้ว
เทียนหมัวซ่านกับเทียนหมัวห้าวใช่ไหมพวกเจ้าเคยบีบคั้นข้าอย่างไร
จัดการมัน
ตอนนี้ข้าจะเอาคืนให้หมด
ถูกต้อง เออ
แค่เจ้าคนเดียวที่จะสู้พวกข้าสองคนละ
สู้ชนะหรือไม่ต้องสู้ก่อนถึงจะรู้
เออ เออ
เข้ามาเลย
นั่นไงรวมร่างแล้ว มาแล้วยีตัวนี้หล่อแน่เลยอ่ะ ฉันดูทรงแล้วฉันดูโครงโมเดลนางละนางน่าจะหล่อนะ เฮ้ย เฮ้ยเออ เออ อันนั้นเสียงกรี๊ดของนกล่ะคะ ทรมานดีจังเลยนะคะ <laughs> โอ้ยอ้า เรียบร้อย เธอยังปลุกขึ้นได้อีกเหรอ รอบสุดท้ายแล้วมั้ง เออจบ
เทพหายนะเคียงกายาดวงตกขั้นสุดตีไม่โดนหรอกนะงั้นข้าขอลองหน่อยว่าดวงเจ้าดีแค่ไหน
ตัวอะไรอ่ะ แมงหยังอ่ะ นี่แบบถ้ามีเผ่าอื่นมาช่วยด้วยสว่าจะเลิศกว่านี้นะมันแบบจะได้ทรงพลังอะว่าแบบ เผ่ามนุษย์เขาช่วยกันอะไรเงี้ยนึกออกปะ
กฎแห่งการทำลายล้างอีกแล้วแถมยังแกร่งกว่าครั้งก่อนอีกด้วย
เอออาณาจักรเยบัวอาณาจักรมนตราอย่างเงี้ย
ท่าทาง โชคของเจ้าจะหมดแล้วล่ะคราวนี้
เธอดูดเอาพลังเหรอ
ช่างเป็นพลังทำลายล้างที่แข็งแกร่ง
รีบช่วยเจียยวน
เออเธอต้องไปรวมตัวกับสองคนนะ เออเออเออ เออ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 เอ้ยน่ารักดีนะ <laughs>
ป่าอัศนีต้องห้าม
ล
ทำลายล้างให้สิ้น
ด ลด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  ถึงว่าทำไมเอาเยผมแดงไว้บนปกวะมันเป็นอย่างนี้นะ จัดการเลย ไม่ต้องไปสงสาร ก็ยังเก็บร่างไปได้อีกเหรอ
คัมภีร์เวทแห่งปัญญา หน้าที่8สร้างหน้าที่9ความมหัศจรรย์ สร้างความมหัศจรรย์
เป็นอันใหม่เป็นความมหัศจรรย์ใหม่
ภาพสะท้อน
ดูดซับวิญญาณแห่งการทำลายล้างจนได้วิญญาณแห่งการทำลายล้าง
แย่แล้วเป้าหมายคืออาณาเขตเผ่ามาร นี่สิถึงจะเป็นเจ้าแห่งเมืองสายฟ้าของจริงนะ
โอ้ ระเบิดไปเลย
ไม่ได้ เราต้องจัดการเจ้าหนุ่มสองคนนี้ก่อน ทำลายล้างมนุษย์สองคนนั้นแล้วใช้อาณาเขตเผ่ามารแยกอาณาเขตธาตุใหม่เพื่ออุดรอยรั่ว
ใช่ แม้ต้องทำลายไข่มุกอัศจรรย์ก็ต้องกำจัดพวกมันให้ได้
กำจัดพวกเราเหรอ ถ้าเป็นตอนที่พวกเจ้าเพิ่งมา เรายังไม่มีกำลังต้านมารสวรรค์ขั้นเทวาจันทราได้แต่ว่าตอนนี้ มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
ฮะ <laughs> โอ้ ยายเจ๊กลายเป็นดาบให้แล้วโอ้ย
ทำลายกฎแห่งเวท
โอ้เอาสิเอาสิเอาสิ
ทำได้แล้ว ต้องหาวิธีทำลายแท่นเดือนดับ ให้ตายเถอะ ใช้พลังหมดแล้ว
เอ้ย เออ เออ
ข้าสัมผัสได้แล้ว ข้าสัมผัสได้แล้วอย่างแท้จริง ทอง ไม้ วารี ไฟ ดิน ลม แสงสว่างความมืดที่ว่าง และสายฟ้าที่ทรงพลัง
ฉันชอบซีนอะไรอย่างงี้นะมันดูแบบ มันดู impact อ่ะมันดูเห็นถึงความสามัคคีอ่ะ I love it I love ความสามัคคีเนาะปะ
เป็นไปได้ยังไง อาณาเขตเผ่ามารแยกออก
<laughs>
กำลังถูกอาณาเขตธาตุขับไล่
มนุษย์ไม่ได้เป็นทาสค่ะ เผ่ามารนะก็คือเผ่าชั้นต่ำที่ดูเหมือนว่าสูงอะเพราะลอยได้เฉยเลยหน่อย
อะไรกันเนี่ย
อะไรนั่น
มันคืออะไรเนี่ย
อะไรกัน
เรียบร้อยแล้วเหรอ เรียบร้อยเสร็จแล้ว วาย
กลัวแล้วเหรอ
ต่อให้เจ้าชนะเราได้แต่มีเทวาจันทราแค่คนเดียวก็ต้านพวกเราไม่ไหวหรอกนะ
อ๋อยังมีเยหัวโล้นอีกคนหนึ่งด้วย
นี่คืออาณาจักรฟ้าครามแค่พละกำลังไม่สำคัญนักหรอกไม่มีการแบ่งอาณาเขตตราบใดที่ยอมแลกก็สามารถทำให้พวกเจ้าทั้งหมดที่นี่ไม่เหลือเลยสักคน
แดนมารของข้าพวกเราเป็นเพียงเบี้ยหมากเท่านั้น ไม่ได้สำคัญอะไร แต่ทว่าวีรชนของอาณาจักรฟ้าครามที่อยู่ที่นี่ จะยอมลงหลุมไปพร้อมเรางั้นเหรอ
มีชีวิตอยู่ได้ใครจะยอมตายกัน
ท่านเทียนหมัว หากอยากจะจากไปพวกเราจะไม่ขวาง แต่ถ้าหากจะสู้กันให้ตายไปข้าง เราก็ไม่มีทางออมมือแน่
เอาดิ เอาดิ
จากเจ็ดมารสวรรค์ เหลือเพียงแค่พวกเราสองคนแล้วตอนนี้
เหลือแค่สองหมา
เราจะมีเรื่องสำคัญกว่าต้องทำ
นะ จากเจ็ด
จะมาตายที่นี่ไม่ได้
มารเหลือสองหมาสวรรค์
เราจะไปทั้งอย่างนี้อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่อยู่แล้วอย่าลืมสิพวกเรายังมี
เนี่ย
ทำไมจู่ๆคุกเข่าแล้วล่ะหรือกลัวเลยยอมแพ้
last boss ตัวพ่อ
หงเป่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เจ้าพวกบื้อดีใจเร็วไปแล้ว ยังจำตอนที่ไม้สวรรค์ไปถึงอาณาจักรปีศาจได้หรือไม่ว่ามีไม้สวรรค์กี่คน
คือเยหัวโลนนี่คือ last boss แหละ
แปดมาร สวรรค์
นางแอบอยู่ตลอด ไหนขอดูหน้าดิ ฮะ
ยินดีต้อนรับองค์ชาย
อ๋อฉันนึกว่ามีเพิ่มอีกสอง เธอกับ
ข้านามเป๋ยโต
ก็แค่ขั้นเทวาดารา ทำไมยังอยากสู้อยู่เหรอ
ข้าผู้เดินทางสายมาร เคยได้ยินว่ามนุษย์มีคำโบราณกล่าวไว้ คำมั่นมีค่าพันตำลึงทอง การเดิมพันก่อนหน้านี้ยังไม่สรุป ข้าสนใจการสู้แบบมีคู่ไร้เทียมทานมาก อยากขอคำแนะนำสักหน่อย เพื่อจบการเดิมพันนี้ว่าอย่างไร
สู้ 2-1 นะ
นี่ ท่านแม่ รับหน่อย
<laughs> คุณจะว่า
ไง ท่านเป๋ยโต ถ้าหากว่าอยากเดิมพันต่อ รางวัลคืออะไรล่ะ
หากพวกเจ้าแพ้ พวกเจ้าต้องกลับแดนมารกับข้า หากพวกเจ้าชนะ เราจะยอมจากไป
ไม่ยุติธรรมเลยนอกจากจะได้ตัวพวกเราไปยังได้เวสสัตราไข่มุกอัศจรรย์อีกแต่พวกเจ้าแพ้ก็แค่ถอยทัพ ในเมื่อเป็นการเดิมพันก็ต้องยุติธรรมหน่อย
แล้วพวกเจ้าจะเอายังไง
หากพวกเราชนะ ภายใน100 ปี เผ่ามารห้ามเข้ามาอาณาจักรเผ่ามนุษย์
สัญญา100 ปี
นี่จริงๆมันไปต่อได้นะเนี่ย
10 ปี
ค่ายเดิมทำก็ได้นะเนี่ยไปต่อได้
ตกลง
ฮะ
10 ปีเองเหรอตกลงง่ายแท้
ได้ เชิญ
ข้าไร้กาจไหมมีเวลา10 ปีนี้เราก็คงฝึกฝนได้อย่างเต็มที่ไหนจะไข่มุกอัศจรรย์ต่อให้30 ปีข้าก็ไม่เชื่อว่า3 ปีเราจะไปไม่ถึงเทวาจันทราขั้นเทวามหานภาก็คงไปถึง
นี่ดูจากท่าทางของพวกเขา ถ้าขอไป20 ปีก็คงให้ ซื่อบื้อ
ชมข้าหน่อยไม่ได้หรือไง
จาก100 ปีลดเหลือ10 ปี
ทางให้เจ้าเป็นลูกสะใภ้ให้ได้เลย
ทำดีทำดีแม่ทำดีอันนี้ให้อันนี้ให้
พวกท่านลืมไปแล้วเหรอหลานก็ยังสู้กับองค์ชายเผ่ามารอยู่นะ
คือเด็กผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นลูกสะใภ้ในอนาคตของเราอะนะเรื่องลูกชายนะวางไว้ก่อนได้ไม่เป็นไร
นี่คือ
กูจะบ้า นี่มันเวลาหน้าสิวหน้าขวานนะ เฮ้ยเธอก็ขยับอยู่นะ เอา เอาพวกเธอโดนสะกดแล้วนะ อ้าวนางโจมตีจิตใจแล้ว อ๋อโจมตีจิตใจไป นะคะคุณน้าปรบมือค่ะ เดี๋ยวไปดู EP สุดท้ายนะคะเธอแต่แบบว่าฉันว่า story อ่ะจริงๆแล้วทีมเดิมเขาสามารถที่จะเขาเรียกแบบทำต่อแล้วก็ไปเล่าไข่มุกเม็ดอื่นได้อยู่เนาะน่าสนใจดีนะมันไปต่อได้ยาวๆเนาะแต่ไม่รู้เขาจะทำต่อหรือเปล่านะอ่ะก็เดี๋ยวไว้รอดูบทสรุปข้างใน EP 45ละกันว่าเขาจะทำต่อไหมถ้าเขาทำต่อเขาอาจจะโปรยๆไว้แหละแต่ถ้าเขาไม่ทำต่อก็สามารถจบได้แต่เป็นจบแบบปลายเปิดอะค่ะคุณนะเพื่อที่ให้คนที่ดูอนิเมะเราชอบอาจจะแบบไปอ่านนิยายต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื้อปะประมาณนั้นนะจ๊ะทุกคนอ่ะว่าไปดูต่ออีกหนึ่ง EP เดี๋ยวมาเมากันค่ะ